ออก เออ นั่นแหละอ่ะดูสิน่ะ ดูสิ เดี๋ยวลมก็มา เดี๋ยวลมก็มา ไปหยุด ไปอยู่ห่างๆกันเร็ว
บอลมันหมุนอยู่
เออ ก็ให้มันหมุนนั่นแหละ
ของพี่หมดแล้วเอา
ม้วน
ของแม่ของหนูไม่หมด
ที่เราต้องเบิ่งมองอันนั้น
นี่ได้แล้ว
เรามาจากของเขาตรงอย่างม้วนม้วนมีขวดแห้งเฮ้ยมีขวดแห้ง
อย่าอย่าอยู่ใกล้กัน
ม้วนมีขวดแห้งก็หมุน
เห็นไหมดูอ่ะโดนแดด
ลงไปแล้วว่าล่มอยู่ทางไหน
อยู่ไหม
ไหนทำยังไง
แสดงว่าลมมันอยู่ทาง
ว้าว
เออได้ไหมลมมา
ม้วนข้าหมุนแรกของ
พี่อีฟทำยังไงครับ
ทำไมไม่หมุนนะเอ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เย่
บอลตัดแล้วบอลบอลไป
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลม
ไหนไหนมาหมุนกับพี่หน่อย
ลมลมมาจากฝั่งทางนี้
ของพี่มันไม่หมุนนะทำไมของหนูมันหมุนดีจังเลย
อย่าไปจับบ่อยสิลูก หนูไม่ต้องไปจับมันบ่อยเดี๋ยวมันก็มา
เดี๋ยว
ไหนทำยังไง
ไปอยู่ห่างๆกันเร็ว
ห่างห่างอะไรของเธอจ๊ะ
เห็นไหมยืนเอาไว้เดี๋ยวก็มา
เอ๊ะ
เราปะ
เห็นไหม